ครับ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  ที่ลึกนะครับ
เดี๋ยวพวกเรารอกันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ
จุดเริ่มต้นน่ะเป็นเรื่องของชาวเมืองทองธานีนะครับมาร้องมาแจ้งเรานะครับแล้วผมก็ได้ปรึกษาทางคุณปุ๋มอะไรกันตลอดว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากว่าเมื่อก่อนเขามีโครงการสุนัขชุมชนแต่ตอนนี้เขาจะยกเลิกโครงการสุนัขชุมชนและจะกำจัดออกพอเรามีการยื่นเรื่องเมื่อวันที่สองที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่สองที่ผ่านมาทั้งฝ่ายกฎหมายของเขาก็รับเรื่องและจะนัดประชุมแต่สุดท้ายเขาไม่ได้ประชุมกลับกลายเป็นว่าพยายามกำจัดหมาออกและเมื่อวันประมาณก่อนหน้านี้ผมก็เลยปรึกษาทางคุณปุ๋มให้คุณปุ๋มคุณโรเจอร์และองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออ่ะตอนนี้ไปถามคุณปุ๋ม
ก็อย่างนี้ฮะก็คืออย่างที่อาจารย์ว่านั่นแหละคือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีหก หกสองเนี่ยคือปัญหาเรื่องของสัตว์จรจัดไม่ได้มีแต่ที่เมืองทองนะมันมีทั้งประเทศ
ใช่ใช่ฮะ ทั้งประเทศ
อ่าแล้วพี่ซึ่งเป็นคณะกรรมการเรื่องนี้พี่ก็แก้ไขปัญหานี้อยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เมืองทองเนี่ยเขามีการแก้ไขกันดีอยู่แล้ว คือมีทั้งกลุ่ม เอส โอ เอส มีทั้งกลุ่มของอาจารย์แก๊ปที่ทำโครงการจรจัดสรรถูกไหมฮะแล้วก็มีกลุ่มคนรักสัตว์เนี่ยเขารวมตัวกัน
ครับใช่ ครับ
ทำเรื่องของการจับหมาทำหมันทำวัคซีนเพื่อไม่ให้เพิ่มจำนวนเพื่อควบคุมโรคแล้วก็หาบ้าน
ฮะ ฮะ
นะแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอาจจะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
มันก็ยังเหลือส่วนหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในทุกพื้นที่ก็จะเหลืออย่างนี้แหละครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารบางกอกแลนด์ชุดเก่า
ครับ
รวมกันทำกันนะครับ ก็ดีมาตลอดโครงการก็ต่อเนื่องกันมาตลอดแต่ว่าอาจจะโอเคว่าใน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ success ก็อาจจะยังขาดอยู่ก็มีการร้องเรียนอะไรบ้างจนเมื่ออย่างที่อาจารย์บอกคือวันที่สามสิบเข้าออกมาแถลงข่าวติดป้ายอะไรเงี้ยว่าจะไม่ให้มีหมาอยู่ในนี้
ใช่
เราเองก็จริงๆโดยอาจารย์ก็ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องคือยื่นหนังสือเพื่อที่จะขอเข้าคุยในแนวทางว่าทำไมคุณไม่ยึดในแนวทางของสัตว์ชุมชน ในโครงการของจรจัดสรรที่มีอยู่ก่อนแต่ก็ได้รับการเงียบอะครับ นี่ก็เลยปรึกษากันนะครับว่าคุยกับทางทำเรื่องไปที่ท่านผู้ว่าเพื่อให้ท่านผู้ว่าเนี่ยเป็น center ในการที่จะเชื่อมประสานจัดให้เกิดการพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเทศบาลปศุสัตว์เมืองทองและก็กลุ่มคนรักสัตว์ทีนี้ผู้ว่าท่านเองก็อาจจะรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่เอกชน มันไม่ใช่พื้นที่ที่หน่วยงานรัฐจะเข้ามาได้แต่ผมก็พยายามจะบอกว่าพื้นที่เอกชนก็จริงแต่ปัญหาสัตว์จรจัดเป็นปัญหาของประเทศ เป็นปัญหาที่โดยกฎหมายก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงก็ไม่พ้นหรอกครับไม่พ้นหน่วยงานรัฐไม่พ้นพ่อเมือง ท่านผู้ว่าเองก็เลยมีเมตตาด้วยนะก็เลยประสานกับทางผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดเมื่อวานนะครับแล้วก็ให้ประสานกับทางเมืองทองซึ่งเมืองทองเองเขาก็น่ารักช่วงนี้นะช่วงนี้นะเออเขาก็น่ารักเขาก็เลย
อ่า
ให้เราจัดจัด
ให้มา อย่างนั้น
ทีมงานนะเฮดเฮดเนี่ยห้าท่านหรือหกท่านเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับเขาในแนวทางทั้งหมด
อ่า
ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ที่มาก็เพื่อเพื่อคุยถึงปัญหาและก็แนวทางการแก้ไขที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ
ซึ่งประเด็นนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่เราบอกว่าเขาไม่มีที่ไป เนื่องจากว่าองค์กรของรัฐไม่ว่าจะเป็นเทศบาลปศุสัตว์ก็ไม่เห็นด้วยในการกำจัดหมาเอานี้ออกไป เพราะหมาพวกนี้ได้รับการฉีดวัคซีนทำหมันเรียบร้อยแล้วมีคนเลี้ยงข้าวต่างๆเรียบร้อยแล้วเขาชอบอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของหมาแต่ไม่ใช่เพราะกฎหมายแม่นั่นนะครับว่าพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นั้นครอบคลุมหมดไม่ว่าจะคุณจะอยู่บ้านหลังใหญ่บ้านหลังเล็กเมืองทองธานีเปรียบเทียบเช่นสมมติว่าเรามีเศรษฐีคนหนึ่งใช่ไหมฮะว่าเลี้ยงหมาพันธุ์ลาบราดอร์อย่างสวยงามเลยแล้วไม่ข้าวกินเลยแล้วจะอ้างว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเขาจะทำไงก็ได้ไม่ได้เพราะไงก็มีพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์อยู่แล้วและการที่เขาอะนำนะครับไปบอกว่าหมาจะอยู่ที่ไหนอะไรแต่เนี่ยไม่บอกเนี่ยมันผิดกฎหมายอย่างชัดเจนแน่นอนดังนั้นองค์กรคนรักสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น The Hope ดังชมรมสารสัตว์หรือทางคุณโรเจอร์ต่างๆเนี่ยก็คัดค้านและพยายามพูดคุยเราได้ขอขอบคุณมากๆนะครับที่องค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าและรวมทั้งหน่วยงานของรัฐเทศบาลปศุสัตว์นะครับและในโซเชียลต่างๆเนี่ยทุกคนเต็มหมดเลยซึ่งตรงนี้พอพูดถึงโซเชียลก็ต้องถามคุณปุ๋มด้วยเพราะคุณปุ๋มก็มี เอฟ ซี อยู่หลายคนเหมือนกัน
ต้องบอกงี้ พี่พยายามอธิบายให้ทุกพื้นที่เนี่ยเห็นข้อเท็จจริงก่อนอย่างที่อาจารย์ว่านะคือ
ฮะ
จำนวนสัตว์จรจัดเนี่ย
ฮะ
หลายล้านชีวิตนะสัตว์จรจัดคือสัตว์ที่ไม่แดงสัตว์แสดงสัญลักษณ์การเป็นเจ้าของอ่ะ
ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันบ้านพักพิงเนี่ยทั้งของรัฐของเอกชนรวมกันยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรรกะนี้ได้ก็คือว่าหมาไม่มีที่ไปหรอก ไอสัตว์ที่จะมีที่จำเป็นต้องต้องจับออกจริงๆจะอยู่ในเงื่อนไขสามข้อคือหนึ่งต้องสงสัยพิษสุนัขบ้าจับไปกักตัวการพ้นแล้วก็ทำหมันทำวัคซีนหาบ้านหรือคืนพื้นที่สองดุกัดพิสูจน์ได้จริงมีพยานแวดล้อมยืนยันอันที่สามก็คือเรื่องของเจ้าของตายซึ่งศักยภาพในการเลี้ยง
ไม่มีใบแน่ อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า เอา ป้ายมาไว้ตรงนี้
มี
เอาป้ายมาไว้ตรงนี้
หลักการเท่านี้เท่านั้นในการที่จะจับสัตว์ออกเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเมืองทองว่าว่าจะไม่มีหมาอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ใช่ฮะ
จากการที่พี่ๆกันเนี่ยทั้งพี่ทั้งอาจารย์เนี่ยเราลงพื้นที่กันทั่วนะตอบได้ตอนนี้เลยครับว่าบ้านพักพิงที่ไหนในประเทศนี้ไม่ว่าจะของรัฐหรือเอกชนไม่มีพื้นที่รองรับ
ฮะ ทำ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเมืองทองจะเอาหมาออกเมืองทองต้องตอบให้ได้ว่าเอาไปที่ไหนปลายทางของสัตว์เป็นยังไง ผิดต่อกฎหมายสวัสดิภาพสัตว์ไหมผิดต่อทารุณกรรมไหมอะไรประมาณนี้ครับนั้นดีที่สุดก็คือการมาหารือวันนี้เพื่อให้โครงการดีๆคงอยู่คือเรื่องของสัตว์ชุมชน
จะไลฟ์สด
จรจัดสรรประมาณนี้ครับและก็สิ่งที่คาดหวังเราเชื่อนะฮะว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่อาจารย์
ห้า
มันเป็นเรื่องที่เขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วหลายปีแล้วดีและเป็นที่ยอมรับของสื่อมวลชนของประชาชนเยอะเพราะฉะนั้นทำไมไม่อนุรักษ์รักษาตรงนี้เข้าไว้ไอ้สิ่งที่พี่คุยวันนี้พี่เชื่อว่ามันจะเกิดโครงการนี้ต่อแต่ถ้าไม่เกิด
ใช่ ห้า ห้า
worst case เลยอย่างอย่างที่อาจารย์ว่านะคือก็ต้องดูว่าคุณจะเอาหมาไปไว้ที่ไหน
ใช่
ต้องมีการตรวจสอบทั้งผู้สั่งผู้จับและก็ผู้รับถ้าปลายทางของสัตว์ไม่มีสวัสดิภาพที่ดีก็ว่ากันตามกระบวนการของข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดเลยประมาณนี้ครับ
ขอขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับว่าการที่เราจะบริหารอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีหลักเมตตาธรรมสุนัขคือเป็นสัตว์ที่มีชีวิตนะครับเราจะครอบครองเป็นเจ้าของในกรรมสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีหลักเมตตาธรรมและทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นทางผมหรือทางคุณปุ๋มหรือองค์กรอื่นเนี่ยก็ต้องการบอกว่าวิงวอนให้ทุกคนนั้นเคารพกฎหมายในเรื่องของพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ตรงจุดนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็บอกเราเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่อยากให้ทุกอย่างเนี่ยคนอยู่ได้สัตว์อยู่ได้นะครับนะคุณปุ๋ม
ก็อย่างที่บอกครับถ้าเข้าใจอย่างที่ ที่พูดกันก็คือว่าจำนวนของสัตว์กับจำนวนที่รองรับเนี่ยมันไม่มีพอเพราะฉะนั้นโครงการสัตว์ชุมชนโดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นเรื่องที่ดีที่สุด และที่สำคัญที่สุดอีกเหมือนกัน เจ้าของพื้นที่เองหน่วยงานรัฐเองต้องเป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจด้วยนะคือถ้าตัวเองไม่เข้าใจก็ไปอธิบายคนอื่นเขาเข้าใจไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสร้างความเข้าใจกับมวลชนและก็ร่วมกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังปัญหานี้จบครับ
ถ้าเราทำมาหลายหนแล้วอย่างเงี้ยนะครับพวกเทศบาลมีปัญหาเยอะเราก็บอกว่าคุณจะจับเนี่ย เราก็ถามก่อนเลยคำตอบแรกคุณต้องตอบสังคมตอบกฎหมายให้ได้แล้วคุณจะเอาไปไหน
ครับ
แล้วแทบทุกเทศบาลเนี่ยเขาก็บอกไม่รู้เอาไปไหน
อืม ไม่มีที่ให้เขา
มันไม่มีที่จริงๆ
อืม
นะครับจะไปให้ปศุสัตว์มันก็ไม่ใช่หน้าที่เขาปศุสัตว์เองก็ไม่มี
ครับ
ไม่มีไม่มีศูนย์พักพิงด้วยซ้ำไป
อาก็คือต้องมีการจัดการที่ถูกต้อง
นะครับ ต้องอ้าคุณ
แล้วก็เหมาะสม
ใช่คือคือประเด็นแรกคุณต้องหาที่ก่อนนะ
ใช่
ไม่ใช่เอาจากเมืองทองไปไว้หมู่บ้านอื่นหรือไปไว้บนถนนสาธารณะ
อา อา
นะเพราะปัญหาสุนัขจรจัดมันไม่ได้เกิดขึ้นจากหมาไงมันเกิดขึ้นจากพวกเราเลยนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเอาไปไว้ศูนย์ราชการแห่งแต่ละแห่งเนี่ย อ้าวตอนนี้เมืองทองอยู่เขตนนท์ นะครับแต่ว่า ถามว่าจะเอาไปไว้รังสิตปทุมธานีเขายอมไหมเขาก็ไม่ยอมไงเพราะเขาก็มีเรื่องของเขาเขาก็มีหมาของเขาต้องดูแล จะไปไว้ด่านกักสัตว์ของปศุสัตว์เขามีไว้ทำบัวควาย ถูกไหม ถามก็เลยต้องหาว่าอะไรที่มันเป็นไปได้ก็ทำมันนั้นดีกว่าเมืองทองเนี่ยสถานที่กว้างเลยนะ shelter ก็เคยตั้งแล้ว ผมก็จะถามว่าแล้วผู้บริหารเนี่ย มีเหตุผลอะไรเหรอทำไมอยู่ๆคุณมาเปลี่ยนใจ กลัวนักท่องเที่ยวหรือคุณจัดกิจกรรมเยอะไม่อยากมีคนบ่นไม่อยากเห็นหมาหรืออะไรแล้ว
ตัวเท่ากับว่าตัวเขาเองยังไม่ได้ระบุ เหมือนกับว่าเหตุผลเจาะจงว่า ทำไมจะเอาน้องออกไป
เออเห็นใช่เห็นได้ยินมาว่ามีจะมีทัวร์จีนลงผมบอกอ่ะแล้วไงอ่ะ
ยังไม่ได้เหตุผล อ๋อ
<laughs> ทัวร์มันก็ลงประจำอยู่แล้วเมืองทองอ่ะจัดสัมมนาประจำอยู่เลย
อา
นะแล้วทัวร์จีนเนี่ยผมเคยทำไปประชุมกับกลุ่มจีนอยู่แล้ว ทัวร์จีนเขาไม่ได้รังเกียจหมาจรจัดนะ เพราะจริงๆบ้านเขาเนี่ย มีปัญหา ไม่มีหมาจรจัดเหลือเขามาเหมือนหมาจากเมืองไทยเนี่ยเขาให้อาหารหมาจรจัดด้วยซ้ำไปเขาชอบเขาเห็นหมาจรจัด เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเราอยู่บนความเป็นจริงดีกว่า ว่าคุณทำอย่างเงี้ยแล้วมันคุ้มหรือเปล่าแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่คุณมีเยอะแยะเนี่ย แล้วเมืองทองนะถ้าเขาจะสร้าง shelter ให้หมานะครับแล้วก็ เขาทำได้ภายในสองวันเนี่ยเขาทำเสร็จเลย เขามีทีมงานก่อสร้างเนาะ เสร็จแล้ววันนี้คุณหมามีปัญหาคุณก็เอาไปไว้ใน shelter นั้นนะแล้วก็หาทางขยับขยายไปที่อื่นเวลามีเวลาเหมาะสมผมว่าวิธีนั้นเป็นไปได้มากกว่า
เป็นทางออกที่ดี
คุณอย่าบอกบอกว่าคุณจะกวาดจับผมบอกว่าท้าเลยทุกหน่วยงานนะคุณมาเลยใครกวาดจับได้
เพราะว่าเยอะ
ผมทำกู้ภัยสัตว์มา ยี่สิบห้าปีนะเขาให้มาจับหมามุดใต้ถุนนะ เรายังเข้าไปสู้หมาไม่ได้เลยใต้ถุนน่ะพอหมามุดใต้ถุนน่ะมันไม่มีทางเลยที่เราจะเข้าไปทำอะไรได้ นะครับเพราะฉะนั้นบอกคุยกันเรื่องความเป็นไปได้ดีกว่านะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีครับโชคดี
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะ